สวัสดีครับพาพี่น้องมาเมืองน้ำ ปากทางก็จะขายปลาครับผม ปากทางก็จะขายปลา ก็จะสะดุ้ง ปากทางขายปลาครับ เอาเมืองน้ำครับ ขายปลา ขายปลาสองข้างทางเลย เมืองน้ำขึ้นครับ เดี๋ยวจอด ให้มึงก่อน ห้วยน้ำยังเนี่ยเห็นบ่เนี่ย นี่ห้วยน้ำยัง กวนน่ะ น้ำไหลแห้งขนาดพี่น้อง เออ แม่น้ำยังเด้อนี่ น่ะ เป็นตะยานวะ ผู้ใดว่าน้ำมาท่วมครับผม น้ำมา เยอะเลยน่ากลัวมาก เดี๋ยวไปเมืองฟังคุณ เดี๋ยวไปเมืองฟังคุณ ถามทางเมืองฟังพี่ แม่น้ำซี่ก็ขึ้น แม่น้ำยั่งก็ขึ้น ทั้งพุ่นท่วมหมดแล้วครับผม น้ำเชี่ยวมาก ทั้งพุ่นก็จะหาปลาครับ ไหลแห้งวะ ปะเดี๋ยวพาไปเมือง ว่าน้ำ ท่วมหมองใดเนี่ย ข้างทางเขาเจ้าขายปลาครับผม พวกปลาเขาเจ้า เอ่อยกสะดุ้งได้ โลละบ่จักบาทดอก เห็นสะดุ้งวะ คนน่ะ อาชีพยกสะดุ้งนี่ เต็มมือละหมื่นกว่าพุ่นเนี่ยพี่น้องย่ำนา น้ำขึ้นจังซี่ ถ้าตกลงมาอีกจักสองสามมือนี่ครับผม ล่นแน่ครับฝายขาดแน่ถนนเส้นนี้ขาดแน่ เพราะว่ามันเคยขาดครับผม อ่ะไปไปเมืองกันต่อ ไหลแหงมากเชี่ยวมากครับผมแม่น้ำยังนะครับ ไป ไปเมืองต่อไป เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปครับ ว่าน่ะ แต่ก่อนเป็นป่าเขา แต่ก่อนเป็นป่าเขา ท่วมหมดแล้ว ฟังคุณ ว่าน่ะ เห็นบ่ กล้องอาจสิสั้นๆนี่เด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันท่วมมั้งสิ มาแห้ง เห็นบ่ นี่ อันนี้เพิ่งหยุดไปเด้อฝน น้ำมาจากทางกาฬสินธุ์พุ่นล่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ น้ำภูเขาลงมา เมืองแห้งบ่แห้ง เชี่ยวบ่เชี่ยว มันก็เจ้าก็ยกสะดุ้ง ไปเดี๋ยวตะหน่อยพาไปเมืองต่อ ข้างทางก็เจ้าก็ขายปลาครับผม ผู้ใดสิมาหาซื้อปลาแถวเสกะมาได้ครับผม แม่น้ำยังข้างไปหนองพอก แถวแถวบ้านขราดนคมนี่แหละครับผม ฟังคุณเป็นปลาเขาด้วยครับแต่ว่าน้ำแม่น้ำเอาไปหมดแล้ว เขาเจ้าขายปลา ข้างทางเขาเจ้าขายปลาครับ เห็นบ่ มาท่วมอีกแล้ว ขาวคุ้นๆนะพี่น้อง อันนั้นเขาเจ้าขายปลาครับผม ปลาน้ำจืด ปลาแม่น้ำยั่งแม่น้ำซี่นี่มด ปลาสดๆครับ อ่ะ เดี๋ยวจอดไทยกัน เห็นปะ สองข้างทางครับผมฟังพุ่นกับทัวเมิด ปลาเขา ขาวจากภาคครับผม มันเป็นที่ลุ่ม แล้วก็น้ำไม่แห้ง ถ้าตกอีกจัก สองสามมือนี่ ท่วมหมดแล้วครับผมน้ำมาจาก เขาเจ้าว่ามาจากกาฬสินธุ์เนาะ แถวเขาผู้พงผู้พ่านหุ่นละแต่หน่อยก็บ่ค่อยหูเท่าใด แม่น้ำซี่ก็ขึ้นแห้งคือกันครับผม ทางเส้นนี้ก็จะออกไปเอ่อ หนองพอก หนองฟ้านาโพครับผม หนองฟ้านาโพ บ้านย่าตัวหน่อยก็ไปทางนี้แหละครับผม ก็พอดีมาเอาปลาร้าบ้านย่าพร้อมก็เลยไทยน้ำให้มึงเนาะ แต่ว่ากสิมาอีกอยู่ได้อเนี่ยคือมาอีกแล้วพี่น้อง ปลาไหลครับ เขาเจ้าขายปลา พวกปลาสดพวกปลาเสี่ยมปลาอย่างนี้เมิดครับผมปลาน้ำจืด เพราะว่าเขาเจ้ายกสะดุ้งได้พวกนะ เห็นปะ ข้างทางเป็นแถวอยู่ ผู้ใดอยากซื้อปลา ก็มาหาซื้อได้ครับผมพวกปลาขาว โลละเป็นจักบาทพี่น้อง แห้งน้ำหลายๆนี่แห้งถือครับผม อ่ะไปก่อนเดี๋ยวตอนไหนไปเอา ปลาร้าสับกับงาก่อนสวัสดีครับ